ไฟไหม้ลามสวนปาล์มของเราอะนะคะ127 ไร่ไหม้ไป50 ไร่แล้วอะคุณต้องรับผิดชอบคุกกับ7 ปีปรับแสนกว่า รู้ไหมคุณสามีดิฉันพูดว่าไงนี่อย่างน้อยอะเราก็ยังมีที่ดินเหลือนะ โอ้ยพอพระเนาะ
ความ ใจเย็นรอลงไหม
นี่ถ้าใส่จีวรก็ใช่แล้วแหละ
ตอนนี้ข่าวสุด
โอ้โหเข่าทรุดเลยค่ะวันที่ คุณสามีส่งคลิปมานะคะว่าไฟไหม้ลามสวนปาล์มของเราอะนะคะที่ตรงนั้นเนี่ยอยู่127 ไร่นะคะแล้วไหม้ไป50 ไร่แล้วอะ แล้วก็ไหม้จากไร่อ้อยข้างๆค่ะเป็นเขาคือเขาก็ ถางอ้อยของเขาแล้วเขาก็เผานะคะแม้ว่าเราจะทำแนวกันไฟแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังลามมาที่สวนของเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเราก็เลยคิดว่าเราไม่ค่อยตัดหญ้าสักเท่าไหร่เพื่อให้หญ้ามันคลุม ต้นปาล์มนะคะเพื่อจะได้สร้างความชุ่มชื้นแต่ที่ไหนได้หญ้ากลับกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะก็คือลมแรงด้วยกรรโชกด้วยก็มาถึงสวนของเราขนาดทำแนวกันไฟก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เลยกลายว่านอกเหนือจากแนวกันไฟที่เราต้องทำเพิ่มคือขุดคลองเพิ่ม ช่วงระหว่าง50 ไร่ที่ไหม้ ก่อนจะถึงอีก50 ไร่ที่เหลือมีคลองอยู่ตรงกลางพอดี ก็เลยอีกครึ่งหนึ่งก็เลยรอด ส่วนดิฉันก็ได้แต่แค้นไร่อ้อยข้างๆด้วยความที่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยยอมแพ้คน ตามนิสัยของตัวเองเราก็แบบไปตามหาตัวให้ได้เลยนะใครเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องรับผิดชอบนะเป็นคนที่แบบตามกฎหมายนึกภาพออกใช่ไหมตามกฎหมายแล้วมันมีความผิดนะคือจริงอยู่คุณมีสิทธิ์ที่จะเผาคุณจะมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรในไร่ของตัวเองก็ตามแต่ถ้ามันสร้างความเดือดร้อนกับไร่ข้างเคียงหรือทรัพย์สินของคนอื่นคุณต้องรับผิดชอบ คุกกับ7 ปี ปรับแสนกว่า รู้ไหมคุณสามีดิฉันพูดว่าไง นี่อย่างน้อยอ่ะเราก็ยังมีที่ดินเหลือนะ แล้วเขาอ่ะเรียกไปอ่ะเขาก็ชดใช้เราไม่ไหวหรอกเพราะต้นปาล์มมันแบบหายไปทั้งต้นทุกมันไม่ถึงต้นเลยอะค่ะ แล้วผลผลิตมันหายไปหมดเลย ดังนั้นมันไม่ใช่แค่พื้นที่ที่โดนไหม้
เขาหาตัวได้ไหมคะพี่บุ๋ม
มันหายไปเลย
เขาหนีหาย
เขารู้แล้วเขาก็เลยหนีหายไปเลยเขารู้ว่าเขาต้องรับผิดชอบหนักมาก
อ๋อเหมือน ณตอนนั้นพี่
คือคุณสามีไม่เอาเรื่อง คุณสามีอีกนิดหนึ่ง
แต่ใจเราอยากเอาเรื่องมาก
นี่ถ้าใส่จีวรก็ใช่แล้วแหละ จริงเขาจะเป็นพ่อพระอะไรขนาดนี้ซึ่งเขาก็จะมาข่มความร้อนที่ฉันอยู่อะไรเงี้ยซึ่งยายนี่ก็จะเป็นคนที่แบบ
ไฟขึ้นละ
ไฟขึ้นไฟไหม้ยิ่งกว่าสวนปาล์มอีกบอกเลยแต่เราเป็นคนแบบไม่ได้นะคนผิดก็ต้องยอมรับผิดคือเราเป็นพวกแบบกฎหมายจริงจังนึกภาพออกใช่ไหมด้วยนิสัยของผมอะ
แต่พี่กรณ์ก็คือ
แต่พี่ก๊อตบอก
ระฆังดังเป้ง
ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ยังมีที่ของเราเหลืออยู่
มันสร้าง
โอ้ยพอพระเนาะ
ความ ใจเย็นรอลงไหม
วันนี้เขาก็พาน้องอเล็กซ์ไปดูค่ะ ไปดูสวนที่เหลือของเขา
พี่บุ๋มเองล่ะ
ถ้าประเมินความเสียหายทั้งหมดประเมินความเสียหายทั้งหมด
เดี๋ยว หลักล้านค่ะ หลักล้านแน่นอนเพราะว่าเดือนหน้าเราจะแทงปาล์มอยู่แล้ว
แล้วตัวพี่บุ๋มเองพอทราบเรื่องเนี้ยลงไปเคลียร์เองด้วยตนเองเลยไหมครับหรือว่าให้เขา
ไม่ไม่เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินของพี่เขาค่ะค่ะที่ซื้อเป็นมรดกให้น้องอเล็กซ์มาสมัครเป็นลูกสะใภ้ได้นะคะอเล็กซ์มีทรัพย์สินเยอะ ของอเล็กซ์ทั้งหมดค่ะค่ะ
มันทำให้เราเจ็บใจมากขึ้นด้วยเพราะว่าเป็นของลูก
เจ็บใจไหมไม่ก็ไม่หรอกค่ะเป็นคนที่ไม่ชอบให้อุ๊ยขอโทษค่ะไม่ชอบให้อะไรโดนเอาเปรียบอะเป็นคนที่แบบรักความถูกต้องเนาะแต่เพียงแต่ว่า เราก็ต้องเรียนรู้ด้วยธรรมชาติว่าอะด้วยความเป็นเกษตรกรเราก็นึกในใจโห เราเองอะยังพอมีทุนในการสู้นะเดี๋ยวถ้าเป็นเกษตรกรคนอื่นล่ะ อันนั้นน่ะสุดทั้งน้ำตาเลยนะสิ่งที่เขาปลูกมาเป็น 8-9 ปี10 ปีแล้วมันหายไปในพริบตาอย่างเงี้ยมันไฟไหม้เป็นอะไรที่แบบไม่เหลือจริงๆแล้วเราอ่ะเป็นคนไม่ชอบการโดนเผาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเราแต่เราก็รู้อยู่พี่ออกมารณรงค์เรื่องการเผาป่าเผานู่นเผานี่เพราะว่าพี่เป็นภูมิแพ้หนักมากอยู่แล้วแล้วเราต้องออกมาเจออะไรอย่างนี้เองด้วยตัวเองอีกหูมันแบบ กระฟัดกระเฟียดเนาะก็พวกบอกตรงๆว่า
แล้วบริเวณใกล้เคียงครับพี่ เขาได้รับความเดือดร้อนไหมครับหรือว่าเป็นเฉพาะสวนเราอย่างเดียว
เฉพาะสวนเราเพราะว่าเขามาติดฝั่งเราค่ะค่ะก็เลย
ซวยเลยเนอะ
ใช่ตอนนี้ก็ประกาศตามหาเจ้าของอยู่นะคะก็ขายเท่าไหร่
คือวิธีการ
หมายถึงว่าจะซื้อไร่อ้อยเลยเหรอคะ เพื่อตัดปัญหาในครั้งต่อไป
เพื่อตัดปัญหาจะได้ไม่ไหม้ฉันอีก
อ๋อ ไร่อ้อยมันกี่ไร่
10 กว่าไร่มั้ง10 กว่าไร่
10กว่าไร่ซึ่งมาทำเรา50กว่าไร่
คือเป็น
ใช่10 กว่าไร่ซึ่งทำเรา50 กว่าไร่ไม่คุ้มเลย
แต่ไม่เป็น
ก็ไม่อะไรไม่ไหม้ฉันอีกไง
อ่า
แล้วหลังจากนี้จะทำอะไรอะครับพี่บุ๋ม
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องบูรณะยังไงต้องเริ่มต้นใหม่ยังไง
ก็ ต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยค่ะต้องซื้อต้นปาล์มใหม่ต้องอะไรใหม่เลยค่ะตอนนี้ก็
ท้อไหมคะ
พี่ท้อแต่สกุลสามีเราเยอะยังมีที่เหลืออยู่นะ
ตอนนี้พี่บุ๋มใจเย็นลงบ้างไหมครับหรือว่าก็ยังอยากจะจัดการ
ก็ ใจเย็นลงค่ะแต่ก็ด้วยเหตุและผลค่ะและความถูกต้องก็ยังต้องมีอยู่นะคะก็คือถ้าตามหาตัวได้เราก็คงอยากน้อยอยากได้ยินคำว่าขอโทษสักคำก็ยังดี
หนึ่ง
รับผิดชอบ คือตั้งใจไม่ตั้งใจนี่ก็คือข้อที่คุณจะต้องคิดแล้วก็ระวังเพราะว่าการที่คุณสมมุติว่าคุณบอกว่าก็ฉันเผาขยะเผาใบไม้ในบ้านฉันแต่บังเอิญถ้าไปไหม้บ้านเพื่อนบ้านล่ะ ถูกไหมมันก็ไม่ได้ไงถูกไหมนั่นก็คือทรัพย์สินของคนอื่นน่ะดังนั้นนี่คือสิ่งที่อย่างน้อยมันต้องมีจิตสำนึกต้องขอโทษกันสักคำก็ยังดี
คือสบายใจเถอะว่าฉันไม่เอาเรื่องแล้วล่ะตอนนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นคนอื่นขอโทษตามล่ายิงกันแล้วถ้าเป็นส่วนอื่นน่ะ
ยืนยันว่าไม่เอาเรื่อง
คุณสามียืนยันไม่เอาเรื่อง
อันนี้ลง
เนี่ยพวกคุณยังเดือดแทนเลยเห็นไหมพวกคุณยังถามเห็นไหม
มันเสียหายเลยแม่50 ไร่อ่ะ
พวกคุณยังถามแบบเดือดแทน 50 ไร่อ่ะดิฉันก็ถ่ายมาให้
เป็นล้านอ่ะ
ไม่มันก็ต้องมีบทลงโทษให้เห็นว่าถ้าคุณทำคุณต้องรับผิดชอบนิดนึงอะไรอย่าง
ดูเลยเนี่ย เห็นไหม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 พวกหนูยังคิดเลยถูกไหมว่าอย่างน้อยเขาต้องรับผิดชอบอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งสิไม่ใช่แบบผู50 ไร่หายไปเงินเป็นล้าน
อันนี้แม่ต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนไหมครับเพื่อแบบเป็นหลักฐาน
คุณสามีไม่ทำอะไรเลย
แม่ต้องมาลงไปจัดการเองแล้วแหละ
เห็นไหมพวกแกยังไม่ยอมเลย <laughs> พวกหนูอะเห็นไหมพวกหนูยังไม่ยอมกันเลย
แต่นี่คือเป็น พี่บอกแต่นี่คือเป็นที่ที่คุณก๊อตเขาซื้อหรือว่ายังไง
เขาซื้อมานานแล้ว
อ๋อเป็นที่ของเขาที่ให้ลูก
เป็นที่ของเขาตั้งแต่ก่อนเจอดิฉันอีก
โอ้ยเราก็ต้องยอมเขาแหละ
ก็ต้องยอมเขาไงแต่ก็เจ็บใจไหมมันก็เจ็บใจ พวกหนูยังเจ็บใจเลยเห็นไหมลูก
สามีเขาคิดจะบูรณะอะไรยังไง
เขาก็ทำต่อตอนนี้เขาก็เลยกลายเป็นว่านอกเหนือจากแนวกันไฟที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องมาขุดคลองอีก
ขุดคลองแล้ว
ก็คือพื้นที่มันก็จะหายไปเป็นขุดคลองยาวเป็นแบบ10 กิโลอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ยังจะปลูกปาล์มเหมือนเดิมใช่ไหมครับไม่เปลี่ยน
เพราะว่าเรามีสวนยูคาอยู่แล้วอีกส่วนหนึ่งค่ะค่ะ สวนยูคาลิปตัส
ยอดโดยรวมก็คือ1 ล้านหรือว่ามากกว่านั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
ทำได้ยาว
ใช่แต่ต้องลงทุนอีกล่ะหลังจากนี้
เออใช่
ต้องทำดินใหม่เพราะดินมาโดนไฟไหม้หมดเลยนะคะไหม้แบบ
ปรับหน้าดิน
ละอุ่นเลยอ่ะแบบอุ่นๆตอนที่ไปเหยียบยังอุ่นๆร้อนๆมีไฟติดอยู่เลยแล้วก็ต้องต้นปาล์มแต่ละต้นน่ะราคาดีๆก็แพงหลายร้อยหลายร้อยบาทต่อต้นนะคะ ก็มันก็ต้องลงทุนสูงแหละก็บอกเลยว่าใช้คำว่าเข่าทรุดก็คงไม่ผิดอะไร
มาขอโทษสักหน่อยก็ยังดีเนาะ
มาขอโทษกันสักหน่อยก็ยังดีพ่อคือพ่อผัวดิฉันคือหมายถึงว่าพ่อพระดิฉันเนี่ยพ่อพระคือผัวดิฉันเนี่ยยินดีให้อภัย ค่ะแต่ดิฉันต้องการคำขอโทษค่ะ
ก็ยังต้องการ
ใช่
ตอนนี้ก็คือยังคงเป็นที่พึ่งของคนในวงการบันเทิงอยู่เหมือนกัน
ก็เวลาที่ใครมีเรื่องเดือดร้อนนะคะคือถ้าใช้ชีวิตปกติไม่โทรมาหรอก
อ่าฮะ
แต่เวลาเดือดร้อนหรือว่ามีเรื่องขึ้นมาก็จะนึกถึงเราเราก็รู้สึกว่าโอเคดีใจอย่างน้อยก็เป็นที่ปรึกษามีแบบบางคนก็อันนี้ขอพูดนะแต่ไม่ต้องแบบไปขุดคุยอะไรบางคนโดน call center หลอก อ่าฮะบางคนก็โดนเฟซบุ๊กปลอมหลอกนะคะหลอกแบบหลอกให้รักนี่
อ่า
มีหลอกให้รักด้วยนะ
เฟซบุ๊กปลอมหลอกให้รัก
ใช่ใช่อันนี้ story ยาวเดี๋ยวไว้เขาพร้อมเดี๋ยวให้เขาบอกมาเองนะคะบางคนก็โดนมิจฉาชีพที่มาในแง่ของธรรมะ ในแง่ของงานบุญงานธรรมะเนี่ยค่ะพอมาตีสนิทเขาแล้วก็หลอกให้เขาลงทุน
อืม
แล้วก็หายเป็นสิบสิบล้านเลย
อันนี้ดาราหรือคนทั่วไปครับ
ดาราทั้งนั้นแหละค่ะ
ที่มาปรึกษ
ใช่ใช่ใช่นะคะบางคนก็ป่วยอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะแบบว่าอ่ะพี่คนนี้เดี๋ยวไปหา connection คนนี้นะ เดี๋ยวหรือหาคุณหมอคนนี้เพิ่มเติมไหมพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนนี้หาทนายคนนี้ไหมเราก็จะให้คำปรึกษา หรือน้องบางผู้หญิงบางคนแบบโดนคลินิกบางที่เอาเปรียบเราก็จะติดต่อสื่อให้อะไรอย่างเงี้ยว่าเออหนูอยากออกรายการใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราติดต่อให้ก็จะเป็นแนวนี้ค่ะ
วันหนึ่งพี่บุ๋มมีเรื่องให้คนขอความช่วยเหลือประมาณกี่สายครับแบบ
ให้ช่วยคุณแม่
ที่แบบ
หนักเยอะสุดเยอะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
วันหนึ่ง
มัน พูดยากค่ะทุกวัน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 น่ะทุกวันมีอยู่
มีทุกวันไหมครับพี่บุ๋ม
ทำเพื่อนดารา
แล้ว ทำเพื่อดาราเพื่อประชาชนชาวบ้านค่ะ
อย่าง
แต่ถ้าเป็นเคสข่มขืนเนี่ยก็จะแบบวันวันรายวันวันเว้นวันจะมีมาเรื่อยๆข่มขืนลวนลามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาเรื่อยๆหรือว่าโดนหลอกไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าจริงๆแม่มีภูมิคุ้มกันเรื่องมิจฉาเยอะเรื่องมิจฉาชีพ
ใช่ก็ล่าสุดน่ะนี่ไงคนในวงการเราเนี่ยโปรดิวเซอร์รายการเนี่ยนะคะ
โปรดิวเซอร์ตกมัน
โปรดิวเซอร์ตกมันพูดเลยนะคะ คือจู่ๆก็โทรศัพท์มาหาดิฉันซึ่งดิฉันกำลังจะเข้ารายการอยู่พอดีแต่คิดยังไงก็ไม่รู้รับสายนางหน่อยก็แล้วกัน ก็ผลปรากฏว่าบอกแม่แม่แม่เนี่ยตำรวจบอกมาบอกว่าก็จะอายัดเงินหนูให้หนูรีบโอนเงินให้เขาก่อน
อืม
เราก็เลยบอก
อย่าโอน
แกโดนมิจฉาชีพหลอกแล้วแกอย่าโอนเด็ดขาดเลยนะแล้วแกบอกข้อมูลอะไรไปโอ้หนูบอกเขาไปหมดเลยบอกกิ๊บทำอย่างนี้ไม่ได้เงี้ย กิ๊บแตกใส่เลย
เออ
ชื่อกิ๊บชื่อกิ๊บ
แล้วทันไหมครับสรุปทันไหม
เออ แล้วทันไหมคะ
ทัน
โอเค
ดีที่ยอมโทรมาหาเราพอดี
เพราะถ้าไม่โทรหาแม่
เพราะถ้าไม่โทรหาแล้วโอนเงินให้ทางนั้นจบเลยนะคะแล้วเราก็รีบบอกว่ารีบโอนเงินออกเลยนะเพราะสิ่งที่เขากำลังทำคือเขากำลังจะวิดีโอคอลเพื่อเก็บสแกนหน้าเพราะเขาถามหมดเลยว่ามือถือรุ่นอะไรมีธนาคารกี่ธนาคารมีอะไรบ้างเงินยอดเงินเท่าไหร่เขาเช็คหมดเลยเขาเอารายละเอียดไปหมดเลยค่ะแล้วเหลืออย่างเดียวคือสแกนใบหน้า
อืม
ซึ่งเขาก็วิดีโอคอลมาจริงๆ
อืม
แต่บังเอิญน้องกิฟอยู่ที่สถานีตำรวจจริงเพราะเราบอกว่ารีบไปด่วน
อืม
รีบไปหาตำรวจด่วนตำรวจจริงก็เลยคุยกับตำรวจปลอม เป็นอย่างนี้
ก็ขึ้นชื่อว่าตำรวจเนาะหลายๆคนก็อาจจะแบบกลัวไปก่อน
ใช่ก็กลัวพอเจออะไรอย่างเงี้ยไม่เพราะว่าเขารู้ข้อมูลน้องหมดเลยเลยอยากจะบอกทุกๆคนเลยนะคะว่าตอนนี้ค่ะในยุคนี้เนี่ยให้ทำใจไปเลยค่ะว่าคนเนี่ยคนจะสามารถโดยเฉพาะมิจฉาชีพเขาสามารถรู้ข้อมูลเราได้เยอะมากค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารที่เรามีนะคะหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์สถานที่ทำงานหรืออะไรก็ตามเขารู้รายละเอียดได้ง่ายมากค่ะดังนั้นทำใจไว้ก่อนเลยเพียงแต่ว่ารหัสผ่านต่างๆธนาคารต่างๆคุณต้องระวังให้ดีอย่าเอาตัวเลขอย่างเช่นวันเดือนปีเกิดของตัวเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรืออยากวิดีโอคอลกับใครสักคนหนึ่งที่ขอวิดีโอคอลคุณแต่ไม่เปิดกล้องอีกฝั่งหนึ่งอันนั้นก็อันตรายมากๆค่ะ
แล้วอย่างวิธีหรือว่าวิธีสังเกต โจรอะไรมิจฉาอะไรให้แบบ
เออ
มิจฉาชีพอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็น แอปธนาคารจะเลขติดต่อจะความโชคดีหรือจะอะไรก็ตามไม่มีอะไรต้องให้เราโอนเงินไปก่อนค่ะ
อืม
ต่อให้เรากู้เงินก็ตามก็ไม่มีอะไรต้องให้เราโอนเงินไปก่อนค่ะถ้าแน่จริงโอนมาให้เราค่ะ
อ่า
นะคะต้องโอนมาให้เราก่อนค่ะแล้วเราจะโอนคืนหรือเปล่าอีกเรื่องนึงค่ะเราต้องเป็นมิจฉากว่านะคะแต่เพียงแต่ว่าอย่าโอนเงินไปก่อนเด็ดขาดไม่ว่าเขาจะอ้างอะไรก็ตามแล้วคนพวกนี้เขาแบบมีสร้างบรรยากาศด้วยนะมีเสียงวอ
เนียนนะแม่
เออ
มีเสียงวอมาด้วยมีเสียงท่านผู้กำกับครับผม สำหรับผู้ต้องหา
มันเนียนสุดๆอืม
มีนักแสดงเสริม คือเขาทำกันเป็นขบวนการค่ะดังนั้นอย่าไปเชื่อเด็ดขาดโดยเฉพาะสภ.ระยองนะคะที่โดนแบล็กเมลบ่อยๆนะคะบอกว่ามาจากสภ.ระยองเขาแบบเขาตำรวจเองก็พยายาม
ตำรวจจริงเสียหายคุณแม่
ตำรวจจริงเสียหายแล้วพยายามบอกดิฉันว่าช่วยฝากบอกพี่น้องประชาชนด้วยว่าถ้าอ้างจากสภ.ระยอง
เออ
ไม่มีนะคะไม่มีนโยบาย
แบบว่าอยากไปช่วยหาต้นตอ
เออ
โอ้โห
เขาอยู่
มันอยู่ต่างประเทศนะสิใช่ไหมจะให้แม่บุกไปประเทศเพื่อนบ้านขนาดนั้น ถ้าขนาดนั้นแม่ออกจากวงการไปทำงานแบบเพื่อประชาชนจริงจังเลยดีกว่าแต่แม่ก็กลัวไม่มีตังค์เลี้ยงลูก มันก็ต้องแลกกันเอาเป็นเคสๆไปดีกว่าลูก
พี่บุ๋มแล้วเคสดาราที่มาขอคำปรึกษาที่หนักๆตอนเนี้ยที่พี่อยู่ช่วยเหลืออยู่มันเป็นอะไรยังไงครับ
โห เป็นโดน มิจฉาชีพมาในคราบของนักบุญ
นักบุญ
แล้วหลอกให้ลงทุน ตอนนี้กำลังจะไม่มีบ้านจะอยู่
เป็นคนมีชื่อเสียง
ค่ะ เมนโอ้โหพูดชื่อปุ๊บรู้จักทุกคน แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้กำลังจะไม่มีบ้านอยู่กำลังจะไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตแล้วก็กินยาหาหมอเครียดมากนะคะ
เป็นข่าว
ไม่ใช่ด้วย
ซึ่งเขาพยายามหาทางออกยังไงบ้าง
พยายามหาทางออกเราเองอ่ะก็พยายามที่จะคอยเป็นกำลังใจให้เขาว่าเอาเก็บหลักฐานอย่างนี้ไว้นะสู้อย่างนี้นะคุยต่อรองอย่างนี้นะเพราะค่อนข้างจะพลาดท่าเสียทีไปเยอะ เยอะแล้วค่ะโดยเป็นกรณีของแบบเอกสารหลักฐานกฎหมายด้วยที่เขารู้และทำเป็นกระบวนการค่ะ
อันนี้เป็นดารารุ่นใหญ่รุ่นเก่าอย่างนี้ป่ะแม่
อือฮึ
รุ่นใหญ่ด้วย
อือฮึรุ่นใหญ่ทุกคนรู้แน่นอน
แต่ว่าคนที่มาหลอกที่ในคราบนักบุญเขาเป็นสไตล์อะไรยังไงเป็นไลฟ์โค้ชเป็น
ค่ะ ก็คือมา ไม่มาแบบรู้จักทำเป็นรู้จักกันในไป
อ้างศาสนา เหมือนกัลยาณมิตร
ปฏิบัติธรรมแล้วเจอ
อ่า
อย่างนี้เป็นต้น โจรสมัยนี้มาในหลายรูปแบบนะคะ ต่อให้คิดว่ารู้จักกันดีก็ไม่ใช่ว่าจะแบบ
แม่ทิ้งเคสไปอีกแล้วนะคราวที่แล้วงานแต่งก็ทิ้งเคสไว้หนึ่งเคสแล้วนะ
ใช่
ออกมาแล้ว
อันนี้อ้างธรรมะหากิน
อันนี้อ้างทำมาหากินอันนี้คือพูดไว้ไม่ได้ให้ต้องการไปหาตัวเพราะเดี๋ยวเขาพร้อมเดี๋ยวเขาออกมาเองเรื่องภาพบอกใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือแค่เขาต้องการสู้ด้วยหลักฐานที่ชัดเจนก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะไม่รู้จะปรึกษาใครก็เลยไม่ได้เก็บหลักฐานอะไรไว้แต่ละคนเราก็เลยให้เก็บหลักฐานอย่างนั้นอย่างนี้หรือเคสอีกเคสหนึ่งนักร้องเนี่ยก็โดน Facebook เข้ามาพูดคุย แล้วหลอกโปรไฟล์ปลอมหลอกให้รักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่หลอกให้รักเลยหลงรักกันมากโทรคุยวิดีโอคอลแต่ไม่เคยได้เห็นหน้าจริง แล้วก็
สรุปมันไม่ใช่
ไม่ใช่ผู้ชายจริงจะหลอกตังค์ให้โอนเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องแบบหยุดนะคะหยุดก่อนแล้วไปค้นหาโปรไฟล์จริงให้
อ่า
ว่าคนนี้คนนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะเป็น ข้าราชการอยู่ตรงนี้นะคะแต่เขาไม่ได้มาเล่นอย่างนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นสอง
ก็ดีไปที่เรายังสกัดทันตอนแรกอาจจะโอ้โหสาจะวางแผนหลอกล่อให้มันมาด้วยนะ มันมีแอบอัดคลิปด้วย
คิดแผนให้เขาเลยเหรอ
ฮะ
คิดแผนวางแผนให้เขาเลยใช่ไหม
ฉั นจะทำเองเลยในการวางแผนในการแบบว่ามีการแบบแบล็กเมลจ่ายเงิน อุตส่าห์แต่พวกเธอจะได้ทำข่าวกันมากขึ้น
เออแม่
มารู้ตัวก่อน
มันก็สนุกดีนะแม่ลองดู
โจรในคราบคอลเซ็นเตอร์โอเคแม่บอกแต่ว่าอย่างโจรในคราบนักบุญใน
เออ อันนี้อันตรายสุดแม่
อันนี้สังเกตยากมากเพราะว่ามันใช้ความสนิทสนมในการตีสนิทเข้าหาเราแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่แบบ
อืม
พออายุเยอะมีตังเหลือมีเงินเก็บจะเป็นเหยื่อค่ะ
อ่า
สาวๆเนี่ยทำงานเก็บตังค์อย่างเดียวเนี่ยเราเนี่ยนะ
ขอให้มีเก็บนะแม่
เขามีเงินนะมีตังค์เก็บอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นเป้าหมายของคนพวกนี้นะคะอาศัยความเหงา
เดี๋ยวไปซื้อให้เอง
ความศรัทธาความเชื่อความสนิทอย่างเงี้ยค่ะอันนี้โดนกันเยอะนะคะโดยไงเตือนด้วย
โอนเงินให้ใคร
อย่าโอนเงินให้ใครให้มันโอนให้เราค่ะ
อย่าเซ็นโอนบ้านโอนรถให้ใครนะแม่นะ
ค่ะ ใช่ถ้าไม่รู้จะโอนให้ใครโอนให้ปนัดดาค่ะขอบคุณค่ะ